ในคลิปนี้เราจะมาเริ่มต้นใหม่ใน map Plants vs Brainrot ด้วยตัวละครหัวเบคอนตัวนี้นะครับ ถือได้ว่าเป็นการเริ่มจากศูนย์เลยก็ได้ ซึ่งเป้าหมายของเราในคลิปนี้ก็คือการพาตัวละครสายฟรีตัวนี้หัวเบคอน ไปถึงจุดสูงสุดของการเล่น Plants vs Brainrot ด้วยการ rebirth ให้ถึงเลเวลสูงสุดนั่นก็คือเลเวล 4 ณตอนนี้นะ ก่อนอัปเดต และเราจะต้องปลดล็อกช่องสวมใส่ brainrot ให้ครบทุกช่อง รวมถึงเราจะต้องจับเจ้ามังกรนะครับมาเลี้ยงให้เต็มสวนหลังบ้านเลย โดยที่เรามีเวลาจำกัดแค่ 24 ชั่วโมงเท่านั้น และที่สำคัญห้ามเติมเงินแม้แต่ Robux เดียวนะครับ คือเป็นสายฟรี 100% เดี๋ยวมาดูกันว่าเริ่มจากศูนย์แบบสายฟรีใน Plants vs Brainrot ด้วยเวลา 24 ชั่วโมง จะสำเร็จหรือไม่กับเป้าหมายที่เราตั้งไว้ ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับแหมห่างหายไปนานต้องการกำลังใจมากๆเลย ถ้ากดไลค์เดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ดูบ่อยๆนะครับ เอาล่ะ แล้วถ้ากดไลค์กันแล้วนะครับ ไปลุยกันเลยกับภารกิจสุดโหด เริ่มจากศูนย์แบบสายฟรีใน Plants vs Brainrot นี่พี่เพิ่งหัดเล่นแบบนี้ได้ประมาณ 3 วันเองนะเนี่ย ไปลุยเลยแล้วกัน เอาล่ะ เริ่มต้นมาก็จะเหมือนกับทุกๆคนนะครับ มีเงินติดตัวอยู่ที่ 400 แล้วก็มีไม้เบสบอลคู่ใจอันนี้ มาถึงก็กดรับของฟรีก่อนเลยนะครับ ใน shop จะมีให้กดรับของฟรีอยู่ก็ไปรับมาก่อน ก็ไปกดไลค์เกมเขาสักหน่อยนะครับ แล้วเราก็จะได้ของรางวัลฟรีมาแบบนี้เลย เป็นเงิน 5,000 กับการบวกเงินอีก 15% นะ แล้วก็ปืนกล้วยนะครับ จากนั้นก็เอาเงินไปซื้อเมล็ดผัก ซึ่งในช่วงแรกก็จะได้เป็นต้นแคคตัสกับต้นเนี่ยครับ มันคือสตรอเบอรี่หรือสับปะรดก็ไม่รู้นะ มันแปลไทยงงมาก แต่ต้องปลูกไปก่อนนะครับ เงินมีแค่นี้ แล้วก็เอาเงินอีกส่วนหนึ่งมาอัปเกรดนะครับ ขยายช่องเลี้ยง brainrot กันหน่อย ช่วงนี้ก็จะเลี้ยงพวกตัว noob ไปก่อนนะครับทำเงินทีละนิดทีละหน่อย บอกเลยว่าหนทางอีกยาวไกลมากๆ กับการปั้น ID สายฟรีตัวนี้ให้กลายเป็นเทพ ในช่วงแรกก็จะพยายามใช้ไม้เบสบอลนะครับ ตี brainrot หาเงินอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าต้นไม้ของเรามันยังอ่อนอยู่ ก็จะใช้วิธีนี้เก็บเงินไปก่อนนะครับ เอาไม้เบสบอลตี brainrot แล้วก็จะพยายามขยายช่องเลี้ยง brainrot ไปเรื่อยๆ เป้าหมายตอนนี้ก็คือการเก็บเงินให้ถึง 100,000 นะครับ เพื่อปลดล็อกแถวในการปลูกต้นไม้เพิ่มนั่นเอง เพราะว่าถ้าเกิดเรามีแถวเยอะๆเนี่ย brainrot ก็จะออกมาเยอะขึ้นนะครับทำให้เราไปถึงเป้าหมายได้เร็วมากขึ้น แต่เราก็ต้องมีต้นไม้ที่ดีพอนะในการเคลียร์ brainrot เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็เลยต้องเหนื่อยหน่อยนะครับ เอาไม้เบสบอลตีรัวๆเลยเพราะว่าต้นไม้เรายังไม่ดีเท่าไหร่ และพอผ่านไปสักพักเราก็เริ่มมีเงินมากพอที่จะซื้อเจ้าทานตะวันมาปลูกแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ทำ damage ได้ดีมากเลย และอีกอย่างที่พี่ชอบสำหรับเกมนี้เลยก็คือต้นไม้มีโอกาสที่จะกลายพันธุ์นะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะมีขนาดใหญ่ทำ damage ได้สูง จะว่าไปก็คล้ายๆกับ Grow a Garden เหมือนกันนะเนี่ย และจากนั้นไม่นานนะครับก็ได้เจ้าตัวเป้าหมายตัวแรกอย่างเจ้าบอมบินี่กุสตินี่ซึ่งเป็นเป้าหมายสำหรับการ rebirth ครั้งที่1นะครับผม โอ้โห ถือว่าได้ค่อนข้างไวนะ มากับดวงจริงเลยเบคอน เจ้าตัวนี้ก็ถือว่าทำเงินได้ค่อนข้างไวนะครับ ในช่วงเริ่มต้น 162 ต่อวินาทีเลย เราก็จะเอามาเลี้ยงไว้ก่อนนะครับ ใช้ทำเงินกันไปก่อน เพราะว่าเรายังต้องรออีกตัวหนึ่งอย่างเจ้าทาราเล่โลทาราล่านั่นเอง คือการ rebirth ครั้งแรกเนี่ยมันจะใช้ 2 ตัวนะครับ คือบอมมินี่กูซินี่กับทาราเล่โลทาราล่า ตอนนี้เราได้มาตัวหนึ่งแล้ว และหลังจากผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ พี่ก็มีเงินมากพอที่จะขยายช่องแล้วนี่ปลดล็อกช่องใหม่นะครับ ปลูกต้นไม้ได้มากขึ้น พวก brainrot ก็จะเดินมาเยอะขึ้นนั่นเองตามจำนวนแถวที่เรามี ตอนนี้รายได้เริ่มเพิ่มขึ้นนะครับผมจากการที่ขยายช่องแล้วก็มี brainrot เนี่ยทำเงินอยู่จำนวนหนึ่งเลยนะ จากนั้นก็ฟาร์มอยู่นานนะครับทาราเล่โลทาราล่าเนี่ยไม่มาสักที ในตอนนี้ก็สามารถเก็บเงินจนอัปเกรดแถวที่ 3 ได้แล้วนี่ใช้ 100,000 เหมือนกัน ในช่วงแรกจะง่ายหน่อย โดยในเกมนี้นะครับถ้าเกิดเราจัดการเจ้า brainrot จนครบ 500 ตัวเนี่ยก็จะมีบอสออกมาให้เราตี 1 ครั้งนะครับ ซึ่งในแต่ละ wave ก็จะมีบอสที่โหดมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆนะ ซึ่งวิธีการสู้บอสของพี่ก็คือการจะซื้อเกียร์เก็บไว้เยอะๆนะครับ โดยเฉพาะเจ้าระเบิดน้ำแข็ง ซึ่งมันสำคัญมากเลยกับการตีบอส เพราะว่าเรายังไม่มีต้นไม้แรงๆนะครับผมนี่ใช้เกียร์ไปก่อนซื้อเก็บไว้เยอะๆเลย ตอนนี้เราทำเงินได้ค่อนข้างต่อเนื่องนะครับ โดยที่เราก็จะตั้งขายอัตโนมัติไว้ด้วย พวก brainrot กากๆเนี่ยเราจะขายทิ้งให้หมดเลย เราจะเก็บไว้เฉพาะตัวที่มี mutate ดีๆนะครับทำเงินเยอะๆหน่อยนี่ครับค่อยๆฟาร์มค่อยๆเก็บสะสมไปเรื่อยๆ เป็นเกมที่เล่นเพลินมากเลย ได้ข่าวว่าเป็นผลงานของคุณจันเดลด้วยนะครับแหมเอาอีกแล้ว เปลี่ยนจากปลูกต้นไม้มาเป็นปลูกต้นไม้ปะทะ brainrot แบบนี้ลูกชายพี่ก็ชอบมากนะครับ แต่ช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงสอบไงก็เลยไม่ค่อยมีเวลาเล่นด้วยกัน หวังว่าปิดเทอมก็น่าจะได้เล่นกับลูกบ่อยขึ้นนะแล้วตอนนี้บอสตัวแรกก็ออกมาแล้วนะครับ หลังจากที่เราจัดการ brainrot ครบ 500 ตัว นี่หน้าตาของมันก็จะเป็นเหมือนหม้อซุปนะครับ <laughs> ตัวใหญ่ๆเลือดเยอะๆแบบนี้เลย มีเลือดหรือว่า HP อยู่ที่ 19,000 เลยนะครับ ซึ่งพี่ก็ใช้ไม้เบสบอลตีไปนิดหน่อย แล้วก็ตามด้วยระเบิดแช่แข็งนะครับ โอ้อันนี้ดีมากเลยสำหรับการจัดการกับบอสทำให้บอสตัวแรกก็จัดการลงได้แบบสบายๆ แล้วเราก็เอาบอสที่ได้มาไปเลี้ยงที่สวนหลังบ้านนะครับ ผลิตเงินกันต่อไป จากนั้นพี่ก็ได้ต้นมะเขือม่วงมาอีกหนึ่งนะครับ ต้นไม้ของเราตอนนี้ก็จะเต็มไปด้วยต้นทานตะวันนะครับ มีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่ ดีขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นเจ้าแก้วมังกรนะครับ แล้วก็ดีสุดที่มีตอนนี้ก็จะเป็นเจ้ามะเขือม่วงนั่นเอง พี่ก็ปล่อยต้นไม้แล้วก็ brainrot ทำเงินมาเรื่อยๆนะครับ เพิ่มจำนวนแก้วมังกรมากขึ้น ในชั่วโมงแรกก็จะประมาณนี้เลย ในช่วงนี้พี่ก็จะเริ่มปล่อยชิวๆแล้วนะครับ AFK กันยาวๆ แค่ต้องคอยดูว่ามีต้นไม้ดีๆมาขายบ้างไหม แล้วก็คอยดูว่าเงินพอที่จะขยายช่องหรือเปล่า ถ้าเกิดเงินพอก็กดขยายไปเลยนะครับ ในตอนนี้พี่ก็ขยายไป 4 ช่อง 4 แถวกันแล้ว ก็จะปลูกต้นไม้ได้มากขึ้นอีกนะครับ แล้วก็ brainrot ก็จะเดินมามากขึ้น คือเกมนี้เขาต้องใช้เวลาเล่นพอสมควรเลยนะ แล้วก็ดวงด้วยนะครับ brainrot ที่ทำเงินดีๆในช่วงนี้ก็จะเป็นพวกตัว godly นะครับ อย่างเช่นลุงคนนี้นะ แล้วก็ตัวอื่นๆก็มีนะครับ เราต้องคอยดูด้วย ตัวไหนที่ดีๆก็เก็บไปเลี้ยงเลยนะครับ ที่สวนหลังบ้าน และในช่วงท้ายชั่วโมงที่1นะครับในที่สุดเจ้าทาราเล่โลทาราล่าก็มาจนได้นี่โอ้โหรอนานมากแต่ตอนที่มันมาเนี่ยพี่ไม่ได้ดูจอนะครับผมหันกลับมาอีกทีทาราเล่โลทาราล่าก็มาอยู่ในกระเป๋าเราแล้วถือว่าเป็นการรอคอยที่ค่อนข้างนานนะครับเพียงเท่านี้เราก็พร้อมที่จะ rebirth กันแล้วเพราะว่าเงื่อนไขก็คือการเก็บทาราเล่โลทาราล่าบวกบอมบินี่กูซินี่แล้วก็เงินอีก1ล้านก็จะสามารถ rebirth ได้เลยทันทีแต่ว่าก่อนที่จะ rebirth เนี่ยพี่ก็เสียดายเงินนะครับพี่ก็เลยตั้งใจว่าจะใช้เงิน10ล้านสุดท้ายในการขยายช่องก่อนค่อย rebirth แล้วกัน นี่ครับใช้เงิน10ล้านซื้อช่องไปก่อนนะเพราะว่าหลังจาก rebirth ทุกอย่างจะหายหมดเลยทั้งเงินแล้วก็ตัว brainrot ข้างหลังสิ่งที่จะเหลืออยู่ก็คือต้นไม้แล้วก็แถวในการปลูกต้นไม้นั่นเองและหลังจากนั้นก็เตรียมตัว rebirth นะครับด้วยการเก็บเงินอีก1ล้านแล้วก็เอาตัวไปฝากกับเพื่อนไว้ก่อนนะครับตอนแรกรู้สึกเสียดายนะก็เลยฝากไว้ก่อนหลังจาก rebirth ค่อยมาเอาคืนได้นะครับสำหรับใครที่มีเพื่อน แล้วก็ฝากแล้วเราก็กด rebirth ไปเลยเรียบร้อยครับซึ่งตั้งแต่เริ่มต้นมาจนถึงการ rebirth ครั้งที่1เนี่ยพี่ใช้เวลาไปทั้งหมดประมาณ2ชั่วโมงนะครับโอ้โหนานเหมือนกันนะมันนานตรงรอเจ้าทาราเล่โลทาราล่านี่แหละแล้วก็ยืนรอเงินครบ10ล้านนะครับเพื่อซื้อแถวแต่ว่าตอนนี้ก็สามารถ rebirth ได้แล้วกับครั้งที่1ซึ่งหลังจากนี้ก็จะเข้าสู่ช่วงวน loop นะครับกับการหาเงินแล้วก็รอตัวสำหรับ rebirth ไปเรื่อยๆเราเหลือเวลาอีกประมาณ20กว่าชั่วโมงนะครับก็หวังว่าจะดวงดีมากพอที่จะ rebirth จนครบ4ครั้งได้แต่ถ้าเกิดดวงไม่ดีนี่อาจจะทำภารกิจนี้ไม่สำเร็จก็ได้นะ แล้วก็นี่นะครับเครื่องฟิวชั่นเพิ่งได้มาเลยหลังจากการ rebirth ครั้งแรกก็ใช้ไม่ค่อยเป็นนะครับลองใช้ดูแล้วมันก็ได้ตัวอะไรออกมาไม่รู้เนี่ยเป็นต้นกระบองเพชรหน้าตาบ้องแบ๊วประโยชน์ของมันคืออะไรก็ไม่รู้นะเครื่องนี้ใครรู้คอมเมนต์บอกทีนะครับพี่ถือว่าพี่เป็นมือใหม่มากเลยสามารถแบ่งปันข้อมูลกันได้แล้วก็มาเริ่มต้นชั่วโมงที่3ด้วยการไล่ตบตี brainrot นะครับหาเงินกันต่อไปตอนนี้ก็พยายามอัปเกรดสวนของเราให้มันมีแถวมากขึ้นตอนนี้เหลือแค่แถวเดียวเท่านั้นนะครับจะครบแล้วต้นไม้ที่เอามาปลูกก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วแต่ดวงว่าจะได้ต้นอะไรมาปลูกบางทีก็มีต้นแรมาขายแต่เราไม่มีเงินด้วยนะเงินน้อยมากช่วงนี้ชั่วโมงที่3หลักๆก็คือฟาร์มเงินนั่นเองนะครับฟาร์มเงินเพิ่มแถวเปลี่ยนต้นไม้ให้มันดียิ่งขึ้นและเรื่องโชคดีที่สุดในชั่วโมงนี้ก็คือการที่เราได้ตัว secret ที่จำเป็นกับการ rebirth มา1ตัวแล้วนะครับนั่นคือเจ้ามันชื่ออะไรวะเนี่ยมันคือวัวดาวเสาร์อ่ะพี่เรียกแบบนี้นี่ครับตอนมันมาก็ค่อนข้างตึงมือเลยแต่ว่าใช้ระเบิดน้ำแข็งนะครับในการปากระหน่ำเข้าไปนี่รัวๆครับปารัวๆจนสุดท้ายเราก็สามารถเอาชนะเจ้าวัวดาวเสาร์ตัวนี้ได้นะครับโอ้ตอนแรกคิดว่าจะไม่ทันซะแล้วเพราะว่าต้นไม้ของเราเนี่ยยังกากอยู่เลยนะครับถือว่าโชคดีมากเลยตอนนี้เราได้ตัว secret มา1ตัวนะครับนี่ดูการ rebirth ต้องใช้ตัวนี้นะเป็นหนึ่งในตัวที่เราต้องการมากๆเลยอีกตัวก็เป็นตัว secret เหมือนกันนะครับไม่รู้จะมาเมื่อไหร่การ rebirth รอบที่2ก็จะใช้เงิน50ล้านด้วยนะเนี่ยนี่ช่วงท้ายชั่วโมงที่3ก็มาตีบอสด้วยนะครับมีบอสมาก็จัดการไปอีก1ตัวนี่แหละครับชั่วโมงที่3ก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วแบบนี้เลยหลังจากนี้จะตัดให้ดูสั้นๆแล้วกันนะครับเพราะว่าเล่นจริงเนี่ยโอ้โหเป็นวันน่ะนานมาก และเริ่มต้นชั่วโมงที่ 4 มาได้สักพักพี่ก็สามารถเก็บเงินซื้อแถวสุดท้ายได้แล้วนะครับเป็นจำนวน 10 ล้านตอนนี้เราสามารถปลูกต้นไม้ได้ทุกแถวแล้วนะครับผมแน่นอนว่าจำนวน brainrot ที่ออกมาก็จะมากขึ้นด้วยตอนนี้มีต้นอะไรก็วางๆไปก่อนนะครับดีกว่าปล่อยให้แถวมันว่างเดี๋ยวจะพยายามหาเมล็ดต้นไม้ดีๆมาปลูกนะนี่ครับบางทีก็จะมีต้นไม้ระดับสูงมาขายด้วยแต่เรายังมีเงินไม่พอก็ต้องรอกันก่อนที่สบายใจได้แล้วก็คือตอนนี้แถวเราครบทุกแถวแล้วครับนี่ดูสิ brainrot ออกมาเพียบเลย ชั่วโมงนี้ก็จะพยายามยืนเฝ้าร้านค้านะครับเพื่อรอเมล็ดดีๆมาขายและหลังจากนี้เราก็จะได้เก็บเงินกันยาวๆเลยนะครับเพราะว่าเราไม่ต้องปลดล็อกอะไรเพิ่มเติมแล้วอาจจะมีซื้อช่องเลี้ยง brainrot บ้างนิดหน่อยแต่หลักๆเราจะเน้นไปที่การรอซื้อต้นไม้ดีๆตึงๆนะครับผมและเรายังต้องรอเจ้าตัว secret อีกตัวหนึ่งด้วยนะครับมันเป็นตัวชื่ออะไรไม่รู้อะแต่มันเป็นแก๊ง3เกอสุดน่ารักนะครับผมมันจะเดินมากัน3ตัวซึ่งต้องเป็นระดับ secret ด้วยในชั่วโมงที่4นี้พี่ก็ยืนรอยาวๆเลยครับแต่ว่าไอ้แก๊ง3เกลอก็ไม่มาสักทีนะนี่มีรถถังมาขายด้วย Coco Tank Seed นะครับผมเป็นระดับ godly เลยก็ค่อยๆซื้อมาอัปเกรดสวนของเรากันต่อไป จนมาถึงในชั่วโมงที่ 5 นะครับในที่สุดเจ้าแก๊ง3เกลอก็มาสักทีนี่พี่เห็นหน้าแล้วพี่เดินเข้าไปซัดก่อนเลยนะครับเอาไม้เบสบอลฟาดฟาดแล้วก็ปาระเบิดน้ำแข็งจัดการมันลงไปตอนนี้ damage ของสวนเรายังไม่มากพอนะครับยังต้องพึ่งพาระเบิดน้ำแข็งอยู่ได้มาแล้วเจ้าลอสทาราลิสโตอะไรสักอย่างโอ้โหรอตั้งนานนี่ชั่วโมงที่ 5 แล้วนะทีนี้เราก็มีครบแล้วครับทั้งวัวดาวเสาร์แล้วก็แก๊ง3เกลอเหลือแค่เก็บเงินให้ครบ50ล้านก็พร้อมที่จะ rebirth กันแล้วซึ่งทุกครั้งที่เรา rebirth ก็จะได้ค่า luck แล้วก็ได้เงินมากขึ้นเรื่อยๆนะครับรวมถึงได้ไม้เบสบอลอันใหม่ก็เก็บตังค์แป๊บนึงครับโอ้โหนึกว่าจะไม่มาซะแล้วนี่เป็นไงสวนหลังบ้านพี่เลี้ยง brainrot หน้าตาแปลกๆเต็มไปหมดเลยนะครับมีอูดินดินดุนด้วยก็ค่อยๆเก็บไปนะครับสายฟรีอย่างเราส่วนทางด้านสวนเราตอนนี้ก็มีพวกองุ่นแล้วก็เริ่มมีรถถังมาแล้วนะครับ1คันแต่เวลาเจอพวกบอสหรือว่าตัวเลือดเยอะๆมากๆเนี่ยก็ยังต้องใช้ระเบิดน้ำแข็งอยู่นะครับเพราะงั้นก็ต้องซื้อเก็บไว้เยอะๆเลยแล้วก็ค่อยๆปลูกต้นไม้ใหม่ๆลงไปเรื่อยๆนะครับเป็นสายฟรีต้องใจเย็นนะตอนนี้เหลือแค่เก็บเงินให้ครบ50ล้านครับเพื่อ rebirth ครั้งต่อไป และมาต่อกันกับชั่วโมงที่ 6 พี่ก็สามารถเก็บเงินจนครบ 50 ล้านและพร้อมสำหรับการ rebirth แล้วนะครับซึ่งจะเป็นการ rebirth ครั้งที่ 2 นั่นเอง นี่กดไปเลยครับ rebirth เรียบร้อยแต่รอบนี้ไม่ได้ฝากตัวใครนะหายหมดเลยเราก็ต้องมาเริ่มเก็บกันใหม่นะครับแต่น่าจะไม่ยากนะครับปลดล็อกช่องสำหรับเลี้ยง brainrot กันก่อนเพื่อทำเงินในช่วงเริ่มต้นอันนี้ก็จะเป็นการ rebirth ครั้งที่2นะครับในชั่วโมงที่ 6 โอ้โหนานมากเกมนี้แต่ไม่ต้องห่วงครับพี่จะพยายามไปให้ถึงเป้าหมายของเราแน่นอนก็ค่อยๆเก็บเงินไปเรื่อยๆนะครับผมตอนนี้ก็ไม่ค่อยเดือดร้อนเรื่องการหาเงินเท่าไหร่ brainrot ออกมาเยอะมากนะครับเพราะว่าเราปลดล็อกปลูกต้นไม้เนี่ยครบแล้วในชั่วโมงต่อๆไปหลังจากนี้ก็จะเป็นการเน้นไปที่การซื้อต้นไม้ตึงๆนะครับจะพยายามเก็บเงินหาซื้อต้นไม้ตึงๆมาปลูกเงินเนี่ยมาเริ่มหาง่ายละ และก็โชคดีมากครับในชั่วโมงที่ 7 ได้มาเจอกับต้นแครอทขายพอดีเลยราคา 50 ล้านนะครับตอนนั้นมีอยู่ 61 ล้าน ก็ตัดสินใจซื้อมาเลยทันที โอ้โห รออยู่นานเป็นระดับ secret ด้วยนะ ตึงมาก ซื้อมาแล้วก็ไปปลูกทันทีนะครับ รอมันโตน่าจะทำ damage ได้แรงมากๆเลย คือช่วงนี้จะเป็นช่วงที่พี่ AFK ไว้นานมากนะครับ ปล่อยตัวทิ้งไว้ บางทีก็ลืมกดซื้อเมล็ดด้วยนะ ไม่ค่อยได้เช็คเท่าไหร่เนื่องจากว่าเป็นช่วงที่ง่วงนะครับไปนอน <laughs> ปล่อยทิ้งไว้เลย ยังดีนะครับที่เกมนี้เราสามารถปล่อยทิ้งไว้ได้นานๆ โดยที่ตัวละครเราเนี่ยไม่หลุดออกจากเซิร์ฟนะ ดีมาก ก็ปล่อยหาเงินไว้ด้วยแล้วก็รอเจ้าตัว secret กลับมาอีกครั้งนะครับ ซึ่งการ rebirth ครั้งต่อไปก็ยังใช้เป็นตัวเดิม นั่นก็คือเจ้าแก๊งสามเกลอกับวัวดาวเสาร์เหมือนเดิมเลย ช่วงนี้ก็เลยจะไม่มีอะไรมากนะครับผม AFK รอตัว secret มาอย่างเดียว ซึ่งก็โชคดีที่ในท้ายชั่วโมงที่ 8 นะครับ ตัว secret แก๊งสามเกลอเนี่ยมาพอดี แล้วพี่ก็เลยเอามาเลี้ยงไว้แบบนี้นะครับ รอเจ้าวัวดาวเสาร์อีกตัวก็สามารถ rebirth ได้แล้ว เราเริ่มตั้งตัวได้แล้วในตอนนี้ และในชั่วโมงที่ 9 ก็เป็นช่วงที่พี่ต้องเข้านอนแล้วนะครับ ก็เลยมาปล่อยตัว AFK ไว้แบบนี้นะครับ ตั้งใจว่าจะนอนยาวจนถึงเช้าเลย กะว่าตื่นมาต้องได้วัวดาวเสาร์แน่ๆ อย่างน้อย 2 ตัว แต่ก็น่าเสียดายมากครับ ที่อินเทอร์เน็ตของพี่เนี่ยมันหลุดไปตอนประมาณชั่วโมงที่ 14 นะครับผม โอ้โห แย่มาก ตอนนี้พี่หลับไปแล้วนะครับ เน็ตหลุดเฉย พอตื่นมาอีกทีก็ขอนับเป็นชั่วโมงที่ 15 เลยแล้วกัน เพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยเหมือนไม่ได้เล่นเลยนะ ตื่นมาก็พบว่าวัวดาวเสาร์เนี่ยไม่ได้นะครับ แต่ได้เจ้าสามเกลอมาอีกหนึ่งตัวเพิ่มเข้ามาโอ้ได้ตัวซ้ำอ่ะเสียดายเลย แต่ก็เก็บไว้นะครับทำเงินก่อน ตอนนี้เรามีเงินอยู่ประมาณ 500 ล้านนะครับ แต่ไม่ว่ายังไงก็ยังต้องรอเจ้าวัวดาวเสาร์ต่อไป ไม่งั้น rebirth ไม่ได้ ชั่วโมงที่ 15ถึง16 ก็เลยเป็นการยืนรอครับ ระหว่างรอก็หาซื้อเมล็ดผักไปด้วยนะโหเกมนี้นี่มันใช้ความอดทนจริงๆเลย แต่แล้วในชั่วโมงที่ 16 มันก็เกิดสภาพอากาศอะไรขึ้นก็ไม่รู้นะครับ เหมือนจะมี buff ที่ทำให้ brainrot เนี่ยติดสถานะโกนะครับ รวมถึงมีเจ้าวัวดาวเสาร์ระดับ secret มาด้วย จังหวะนี้พี่ก็เลยเข้าไปตีมันนะครับ รวมถึงลูกน้องต้นไม้พี่เนี่ยก็ช่วยกันตีด้วย ได้มาแล้ววัวดาวเสาร์โอ้โห รอนานมาก รอจนมีเงิน1 billion อ่ะคิดดูนานขนาดไหนทำให้ในท้ายชั่วโมงที่ 16 นะครับ เราก็สามารถที่จะ rebirth ครั้งที่ 3 ได้สำเร็จ โอ้โห เป็นการรอคอยที่โคตรจะยาวนานข้ามคืนกันเลยทีเดียว เรายังเหลือเวลาอีกประมาณ 8 ชั่วโมงนะครับ ก่อนที่จะครบกำหนด 24 ชั่วโมงที่เราตั้งไว้ มาดูกันว่าตัวละครสายฟรีของเราจะไปยังไงต่อ หลังจากนี้เหลือการ rebirth อีกหนึ่งครั้งนะครับ ก่อนที่เราจะไปจับเจ้ามังกรกัน และเริ่มต้นมากับชั่วโมงที่ 17 พี่ก็ยังวุ่นวายอยู่กับการหาเงินในช่วงเริ่มต้นนะครับ หลังจาก rebirth ใหม่ๆ ก็ตอนนี้จนเลย แล้วก็หลังจากที่เราปล่อย AFK ไว้ทั้งคืนนะครับ ถึงแม้จะเน็ตหลุดก็ตามแต่เราก็ได้ไข่มาเยอะมาก ก็เอามาเปิดเล่นนะครับผม มีตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ยทาราเล่โลทาราล่ากับอูดินดินดุนแล้วก็ลุงใส่แว่นนะครับ แต่ดูเหมือนว่าการ rebirth รอบนี้จะหาตัว brainrot ดีๆ ได้ไม่ยากเลยนะ โอ้โห มีแต่ตัวทำเงินที่เร็วๆทั้งนั้น โดยเฉพาะเจ้าปาวานเพชฌฆาตเนี่ย โอ้โหทำเงินเร็วมาก แป๊บเดียวก็สามารถปลดล็อกช่องได้เยอะแล้วนะครับ และรอบนี้เราก็ยังต้องใช้ตัว rebirth เป็นตัวเดิมนะครับ นั่นก็คือเจ้าสามเกลอกับวัวดาวเสาร์เหมือนเดิมเลย ทีนี้ก็รอว่ามันจะมาเมื่อไหร่ เพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยรอนานมาก และชั่วโมงนี้ก็มีแครอทมาขายด้วยนะครับ เสียดายที่เพิ่ง rebirth มาไม่มีตังค์อะดิ โอ้โห จบชั่วโมงที่ 17 ไปแบบหงอยๆเลย แต่แล้วในชั่วโมงที่ 18 ก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะครับ นั่นก็คือเจ้าตัว secret ที่เรารออยู่เนี่ยมันมาเร็วมาก มาแล้วครับ เจ้าสามเกลอ secret ตัวที่ 1 ที่เรากำลังรออยู่นี่ครับพอเจอหน้ามันพี่ก็เข้าไปซัดก่อนเลยนะ แถมเจ้าตัวนี้ยังเดินมาที่แถวแครอทของเราด้วยนะครับ โดนแครอทโจมตีกระหน่ำเข้าไป เรียบร้อยได้ไปแล้วครับตัว secret ตัวแรกในการ rebirth ครั้งที่ 4 จากนี้ก็แค่รอเจ้าวัวดาวเสาร์มาแค่นั้นครับ และหลังจากนั้นก็ได้ตีบอสอีกนิดหน่อยนะครับ เป็นบอสอะไรก็ไม่รู้เนี่ยแรดปิ้งขนมปังเหรอ ก็เป็นบอสในรอบ rebirth รอบที่ 4 นะครับ ไม่ตึงเท่าไหร่ โดนตบไป ตอนนี้รอวัวดาวเสาร์อยู่ครับ ซึ่งก็รอไม่นานนะครับ ผ่านไปสักพักหนึ่งเนี่ย เจ้าวัวดาวเสาร์ตัว secret ตัวสุดท้ายที่เรากำลังรออยู่เนี่ยก็มาจนได้ครับ โอ้โห นี่มาเร็วมากรอบนี้ ตัวก่อนหน้านี้รอทั้งคืน นี่ครับได้มาแล้วครับ ดูเหมือนว่าจะเป็นการ rebirth ที่เร็วมากนะครับ ในรอบที่ 4 รอบสุดท้ายนี้ ตอนนี้เรามีตัว secret ทั้ง 2 ตัวครบเรียบร้อยแล้ว เหลือแค่เก็บเงินให้ครบ 150 ล้านเท่านั้น เราก็จะสามารถ rebirth ครั้งสุดท้ายกันได้แล้วครับ ตอนนี้มีอยู่ 38 ล้านนะครับ น่าจะรออีกนานเลย ยังไงก็ขอกระโดดดีใจไว้ก่อนแล้วกัน ตัวที่คิดว่าจะได้ยากที่สุดเนี่ย มันมาอยู่ในมือเราแล้วครับ แล้วต่อมาในชั่วโมงที่ 19 พี่ก็เก็บเงินครบ 150 ล้านแล้วได้เวลา rebirth ครับผม และนี่จะเป็นการ rebirth ครั้งสุดท้ายของเราแล้ว นี่ครับ กดไปเลยครับ ครั้งสุดท้ายเรียบร้อย ในที่สุดหลังจากรอมาหลายชั่วโมง โอ้โห ต้องไปฟาร์มใหม่ นี่ตอนนี้สวนหลังบ้านของเราก็ขยายจนถึงขั้นสูงสุดแล้วนะครับ กว้างใหญ่กว่าคนอื่น สามารถเลี้ยง brainrot ได้มากขึ้น ถึงแม้เราจะต้องฟาร์มใหม่อะนะ แต่ไม่เป็นไรครับ รอบนี้เราจะฟาร์มไปด้วยแล้วก็จับมังกรไปด้วย เพราะว่าการ rebirth ครั้งที่ 4 เนี่ยจะมีบอสเป็นมังกรออกมาเรื่อยๆนะครับ ทุกๆครั้งเราจัดการ brainrot ครบ 500 ตัวก็จะมีมังกรออกมา เดี๋ยวเรามารอจับมังกรกันเลย แต่ตอนนี้ไม่มั่นใจว่าต้นไม้ของเราเนี่ยจะตีมังกรไหวหรือเปล่านะครับ อาจจะต้องปาระเบิดน้ำแข็งช่วยด้วย โอเค ตอนนี้เตรียมตัวครับ หาเงินกันก่อน จับ brainrot เท่าที่หาได้นะครับ มาเลี้ยงไว้ก่อน แล้วนี่ก็คือบอสของการ rebirth ครั้งที่ 4 นะครับเป็นบอสปลาหมึกเป็นเชฟปลาหมึกนะพลังชีวิตอยู่ที่ 58,000 เลยนะเนี่ยแต่ก็ไม่เท่าไหร่ครับโดนพวกเราลุมกระทืบไปแล้วก็ได้มาเลี้ยงไว้ที่สวนหลังบ้านแบบนี้นะครับโอ้โหทำเงินอันดับหนึ่งเลยตอนนี้และดูเหมือนว่าตัวต่อไปก็จะเป็นมังกรแล้วนะครับเอาว่ะเตรียมตัวเลยเตรียมตัว และหลังจากยืนรออยู่นานนะครับในชั่วโมงที่ 21 นะครับผมพี่ก็ได้เผชิญหน้ากับมังกรตัวแรกนะครับไม่เคยเจอมาก่อนเลยนี่มันออกมาแล้วโอ้แล้วเลือดเยอะมากอึดมากนะครับต้นไม้เรายังไม่โหดเลยก็ใช้เวลาตีนานพอสมควรเลยนะครับรวมถึงยังต้องปาระเบิดน้ำแข็งเยอะมากกว่าจะเอาลงได้ตอนแรกแอบคิดว่าจะไม่ไหวด้วยนะแต่สุดท้ายก็ได้มาครับมังกรตัวที่1ซึ่งดูเหมือนจะเป็นมังกรธรรมดาด้วยนะเป็นตัวเล็กนะครับแต่ถึงยังไงก็เป็นมังกรและเป้าหมายของเราก็คือจับมังกรมาเลี้ยงให้เต็มสวนหลังบ้านนั่นเองโอ้โหมาแล้วตัวหนึ่งเหลืออีก10 กว่าตัวแต่ตอนนี้ก็ทำให้รู้แล้วนะครับว่าเราสามารถจัดการเจ้ามังกรลงได้แน่นอนถ้าเกิดเราใช้ระเบิดน้ำแข็งนะครับ ทำให้หลังจากนี้ในชั่วโมงที่ 21 ถึง 23 นะครับจะเป็นชั่วโมงแห่งการล่ามังกรนะครับโอ้โหตีมังกรมันมากพี่รอตีแต่มังกรอย่างเดียวเลยนะครับต้นไม้เนี่ยไม่ซื้อแล้วใช้ระเบิดน้ำแข็งยาวๆจัดการไปตัวแล้วตัวเล่านะครับบางตัวก็เลือดเยอะบางตัวก็เลือดน้อยหรือถ้าตัวไหนมาในแถวที่ต้นไม้เราโหดๆเนี่ยก็จะสบายหน่อยหรือบางตัวก็เน้นระเบิดน้ำแข็งรัวๆเลยนะครับนั่งรอการ rebirth มา4รอบเพื่อที่จะได้มาล่ามังกรนี่แหละก็ค่อยๆจับมังกรมาเลี้ยงเรื่อยๆนะครับที่สวนหลังบ้านของเราเติมไปทีละตัว2ตัวจนกระทั่งสุดท้ายนะครับในชั่วโมง 24 นะครับชั่วโมงสุดท้ายของภารกิจของเราชั่วโมงนี้พี่ก็สามารถจับมังกรมาเลี้ยงได้เต็มสวนหลังบ้านได้สำเร็จแล้วโอ้โหมีแต่มังกรเต็มไปหมดเลยและนี่คือ 24 ชั่วโมงแห่งความพยายามนะครับแล้วก็บวกดวงด้วยนิดหน่อยดังนั้นถือว่าตอนนี้ภารกิจของเราเนี่ยสำเร็จเรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นการ rebirth ให้ครบจนถึง level max นะครับขยายสวนหลังบ้านของเราให้ไกลให้ใหญ่ที่สุดแล้วก็สุดท้ายคือการจับเจ้ามังกรมาเลี้ยงให้เต็มสวนหลังบ้านทุกช่องแบบนี้โอ้โหเหนื่อยมากและที่สำคัญเลยก็คือเราเป็นสายฟรีนะครับไม่ได้เติมเลยแม้แต่นิดเดียวนะแล้วก็ถือว่าทำได้ทัน 24 ชั่วโมงก่อนที่จะอัปเดตด้วยนะเนี่ยนี่เห็นไหมครับมีนับถอยหลังตรงซ้ายล่างด้วยนะกำลังจะอัปเดตในอีกประมาณ1ชั่วโมง56นาทีเอาเป็นว่าถ้าเกิดน้องๆคนไหนเป็นสายฟรีเหมือนกันเนี่ยก็ขอให้กำลังใจนะครับค่อยๆเล่นไปส่วนพี่ตอนนี้ถือว่าภารกิจสำเร็จแล้วครับแล้วถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่ด้วยแล้วเดี๋ยวจะมาทำ challenge สนุกๆให้ดูกันอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ภารกิจเสร็จแล้วครับขอตัวลาไปพักผ่อนก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายครับผมโอ้โหฝูงมังกรนี่มันสวยงามจริงๆใครกดไลค์ขอให้ได้มังกรเยอะๆแบบนี้เลย